นี่เป็นร้านขายน้ำผลไม้ปั่นนะคะ แต่ไม่ใส่น้ำแข็ง
अनानास।
ผลไม้ล้วนๆ อาจจะใส่น้ำตาลนิดหนึ่งนะคะ
ना, हम अनानास चाहिए।
ผลไม้ที่มีวันนี้ก็จะเป็นสับปะรด เพราะว่าอยู่ในช่วงที่สับปะรดออก แล้วก็จะมีทับทิม ส้มเช้ง กล้วย แอปเปิลนะคะ
सैम बैठो।
สั่งรวมได้ 3 อย่าง ก็เลยจะสั่งเป็นสับปะรด ทับทิม แล้วก็ส้มเช้งนะคะ รวมกัน คนขายคิดราคาที่แก้วละ 60 รูปี คือ 24 บาทนะคะ
बैठिए इधर बैठ जा।
ร้านนี้ตั้งอยู่ถนนข้างๆตลาดนิวมาร์เก็ตนะคะ เรียกว่า Sudder Street
हाँ बाबू,
ถนนนี้เวลาช่วงที่ไม่มีโควิดเนี่ย ป๊อปมาก เดินไปนี้จะเจอแต่คนต่างชาติเต็มไปหมดเลย ทั้งญี่ปุ่น ทั้งไทย ทั้งจีน เยอะมากเลย จะไม่เห็นแต่คนอินเดียเหมือนอย่างที่มาเที่ยวนี้นะคะ ร้านนี้ก็ขายดีเหมือนกัน น้ำผลไม้ ตอนนี้ก็เงียบเหงากัน นางก็จะหั่นผลไม้นะคะ ใส่เข้าไปในเครื่องปั่น มาดูวิธีแกะทับทิมของเขาค่ะ
Who is ना? Who is ना? तुम सिमरन, सिमरन क्या देखते हैं, समझ नहीं होता। पूछे हैं who is doing ना तुम।
राधियो ना लॉकडाउन। ये सब लग गया।
ใส่น้ำตาลไปนิดหน่อยนะคะ ไม่หน่อยละมั้ง 2 ช้อนเลย เกลือดำนะคะ ปั่นไปก่อน สับปะรดกับทับทิม แล้วค่อยมาหั่นส้มเช้งใส่ทีหลัง เปิดเครื่องปั่นต่อ ย่านนี้นะคะจะเป็น สถานที่ที่ พวกแบ็คแพ็คนะคะ เขาจะนิยมมามาก พวกที่ต้องการ เกสต์เฮาส์ในราคาถูกนะคะ ลักษณะคล้ายๆถนนข้าวสาร เสร็จแล้วก็ต้องกรองนะคะ เพราะว่าเขาปั่นไปทั้งเม็ด
डालिया।
ได้แค่ครึ่งแก้วนะคะ แก้วละ 60 รูปี แต่ไม่มีน้ำแข็ง ถ้าใส่น้ำแข็งไปคงจะเต็มแก้ว อ่ะ เด็กๆชิม
นั่ง
ทำตาโตอีกแล้ว
लाओ ना हम तुम कुछ बोलिए।
บนเลยหมดแล้ว